โอ้ยเข้าเลยหรอกจะเข้าเหรอ เข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้ไปเข้าเอาเข้าให้ไป ไปไปเข้าไม่ได้ <laughs> ออกออกมาแล้วเข้าไม่ได้ เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ อ่ะเข้าตรงนี้ อ่ะเข้าตรงนี้ อ่ะ เข้าไปโอ้ ไม่เข้า ถ้าเข้าเข้าตรงนี้นะเข้าช่องนั้นนะลูกเนาะเด้ เข้าตรงโน้นน่ะน่ะน่ะช่องทางใช่ไหม มุดเข้าตรงนั้นนะลูกนะ เข้าไม่ได้ อืม เข้าไม่ได้เหรอ ห้องเงี้ยวเงี้ยวเข้าไม่ได้โอ้เอ็นดูจัง ฮะ หุ่นบัดดี้มันอยู่นั่น บัดดี้ บัดดี้มานี่มา มาเร็วเร็ว เดินเดินเดิน มา เข้าไปแล้ว เขารู้ทางครับ เข้าไปในบ้านเรียบร้อย บัดดี้มา มามาลูกมา จ้องจ้องอะไร ตามไปดูดิ เขาจุดจุดจ้องจ้องอะไร ไอ้ ตะกบ ตะกบอะไร กบอะไรเนี่ยไอ้ ตะกบอะไร ฮะ กระโจนอะไรช่อมคอมมามาลูกมา ตะกบอะไรช่อมคอมคอมอ่ะได้ไหม ได้ไหมตะกบได้ไหม จับจิ้งจกเหรอ จับจิ้งจกเหรอ ฮะ จับจิ้งจกเหรอลูกได้ไหมจับจิ้งจกได้ไหม ได้ไหมจับจิ้งจกได้ไหม เห็นว่าเอาเอาอ่ะ เองว่าไม่เอาอีกเด้อ ไม่เอาอีกนะมันเป็นสาวนะนี่ เป็นตัวเมียนะครับนี่ เจ้าบัดดี้นี่ ส่วนตัวเทาๆเป็นตัวผู้ เนาะ เหตุที่รู้เพราะว่าเห็นขลำมันเป็นปุ๊ นี่เจ้าเจ้าบัดดี้นี่เป็นสาวนะลูกเนาะเป็นสาว แต่ไอ้เทาๆเป็นบ่าว มันว่าเอาเอาอ่ะ บัดดี้เองว่าไม่เอาอีกเด้อไม่เอาไม่เอาอีกนะขืนเอามึงได้เลี้ยงลูกนะมึง ห้ามว่าเอานะเว้ยต้องว่าไม่เอาไม่เอาอีกนะเข้าใจไหม ขืนว่าเอามึงเสร็จมันแน่ เดี๋ยวมึงป่องแน่ เด้อ ห้ามว่าเอามึงต้องไม่เอาไม่เอา เข้าใจไหม ต้องว่าไม่เอาไม่เอานะลูกนะ ขืนว่าเอามึงจบข่าวเลยนะ ต้องบอกว่าไม่เอาไม่เอานี่นะ <laughs> ไม่เอาไม่เอานี่นะเข้าใจไหม ต้องว่าไม่เอาไม่เอาอย่างเด้อ ขืนว่าเอามึงเซ็ตมันแน่เลี้ยงลูกแน่ นั่นมัน นั่นมันร้องอยู่ฮะ